สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มรถบ้านหายหมดหลังไร้งาน เป็นอีกหนึ่งดารานักแสดงที่คอยสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยมานานหลายสิบปีสำหรับปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวคราวของเขาออกไปหลังไร้งานจ้างจนบ้านรถหายไปต่อหน้าต่อตาเพราะส่งต่อไม่ไหวทั้งนี้ปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มก็เคยได้ให้สัมภาษณ์เขายืนยันที่จะรับจ้างทำงานทุกอย่างและไม่ขอรับบริจาคเด็ดขาดเพราะเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนก็ลำบากเหมือนกันโดยปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มเผยว่าก็สองปีกว่าแล้วนะที่เราไม่มีงานจากงานที่เคยถูกจ้างก็ยกเลิกหมดแต่ครั้งนี้มันหนักจริงๆไม่มีงานเลยครับรายรับไม่มีเลยพวกรายการก็มีบ้างนอกจากงานแสดงแล้วรายรับอีกทางของผมคือการจำหน่ายเครื่องดนตรีไทยแต่พอมาเจอสถานการณ์แบบนี้นักดนตรีเขาไม่มีงานแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อเราผมลงไปเกือบ สองแสน ก็จมอยู่ตรงนั้นหมดแล้วมันก็จำหน่ายออกไปไม่ได้ก็เลยลำบากค่าใช้จ่ายประจำวันตอนนี้ก็คว้างตังเก็บออกมาใช้เกือบหมดส่วนบ้านรถตอนนี้เขาก็มาเอาคืนไปหมดส่งไม่ไหวเพราะเราผ่อนไม่ไหวติดอยู่สามงวดพอเข้างวดที่สี่ก็ตัดสินใจเอาไปคืนตอนนี้ก็รอว่าเขาจะดำเนินการยังไงต่อพอทุกอย่างหยุดหมดผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยหยุดยาวมาเป็นปีแล้วนี่ก็มาอยู่บ้านพี่สาวแต่ถ้าเอาจริงๆพูดถึงงานตลกมันก็เพลาๆมาเป็นสิบปีแล้วแหละตั้งแต่คาเฟ่ปิดงานยกเลิกไปหมดเลยครับสองปีนี้เกือบหนึ่งร้อยงานนะเพราะปกติงานบวชปีนึงเราจะทำกันประมาณ ห้าสิบหกสิบ งานแต่ทีนี้มันโดนหมดเลยเขาไม่ให้แห่นาคไม่มีทำขวัญนาคซึ่งตรงนี้มันช่วยเราได้มากเลยแหละทั้งนี้พี่น้องวงการตลกก็ไม่ทอดทิ้งอย่างบอลเชิญยิ้มหนึ่งบางปูและตั๊กบริบูรณ์รวมไปถึงนางเอกสาวนุกสุทธิดาก็พร้อมยื่นมือช่วยเหลือโดยปลาคาร์ฟ เชิญยิ้มเผยว่าหลังจากเรื่องราวผมที่เคยให้สัมภาษณ์ก็มีคนติดต่อขอช่วยเหลือเยอะครับมีบอลเชิญยิ้มมีตั๊กบริบูรณ์เขาก็โทรมาถามว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกจะโอนตังให้เดี๋ยวผมช่วยพี่เบื้องต้นก่อนนะพี่อย่าคิดอะไรมากนะผมก็บอกว่าไม่เอาหรอกเกรงใจเพราะต่างคนก็ไม่มีงานเหมือนกันเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่ผมพอช่วยพี่ได้ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นผมก็อยากทำงานไปคืนเขาก็ดีใจเพราะเขารู้ว่าเราลำบากจริงๆท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ